ทีมต่อไป Newcastle คือเห็นปุ๊บเนี่ยมุมหนึ่งมันก็ดูแปลกใหม่ที่มันมีสีฟ้าเข้ามาตัดนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ดูสวยดีนะ มันดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมันเหมือนแบบว่าเวลาที่เราแต่งห้องคอมแล้วก็เอาแถบไฟ แอล อี ดี เข้ามาติดอะต้องรอดูของจริงว่าแบบมันเด่นขนาดไหนมันชัดขนาดไหน คือโอเคแหละของปีนี้มันดูมีความนิวคาสเซิลจ๋าๆดูมีความเท่ดูมีความดิบ อันเนี้ยมันดูเป็นนิวคาสเซิลที่มีความ international มากขึ้น ดูมีความแบบว่าไฮโซมากยิ่งขึ้นอ่ะก็ให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดที่ สอง ไม่ต้องถามนะว่าเจ้าของสโมสรเป็นคนชาติอะไร เห็นปุ๊บรู้เลยอ่ะคือแบบเอาใจจัดๆแต่กะว่าปีนี้โบนัสต้องมาแน่ๆ
Oh my.
และไอ้ขึ้นขึ้นบวกกับไอ้โค้งโค้งเว้าๆเนี่ยมันดูเหมือนพื้นรองเท้ายังไงอย่างนั้นอ่ะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นแฟนนิวคาสเซิลแต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะชุดที่ สาม ถือว่าน่าสนใจดีนะตัวนี้คือมันดูมีความคลาสสิกบวกกับทันสมัยในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือโทนสีที่เขาเลือกคือโอเคแหละสีส้มมันอาจจะสดไปนิดนึงถ้าต่ำลงมาสักหน่อยหรือว่าเข้มขึ้นไปสักหน่อยเนี่ยมันจะ perfect มากๆแต่โดยรวมเนี่ยผมชอบนะการเล่นสีของปกคอที่เอาสีน้ำเงินสีส้มสีฟ้าเข้ามาแล้วส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายคลาสสิกดูมีคลาสดีตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษก็ขอให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน